ดีเช้าวันที่สิบสองกรกฎาคมพี่น้องจ๋าเมื่อคืนฝนตกแบบแห้งวันฟ้าหัว เช้านี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนพี่น้องบรรยากาศนะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันแถวนี้ก็เป็นทางเข้าสวนของอีหลาพี่น้องจ๋าลายล้อมไปด้วยซุ้มไม้เลื้อยบ่ว่าสิเป็นซุ้มบวบซุ้มฟักซุ้มแฟงแล้วก็ซุ้มแตงต่างๆพี่น้อง บรรยากาศรอบๆอันนี้คือพยางปูไว้เพื่อคุ้มหญ้าคุ้มดินเพราะว่ามันเป็นดินอ่า ลมๆนะนะพี่น้องจ๋า คุ้มไว้มันจังบ่เละ ตอนนี้ฝนตกสัดผ้าไป พยางไปยับอยู่ยี่เบิด ที่เห็นตรงหน้าเป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋าอายุเพิ่นกับประมาณสี่สิบกว่ามื้อแล้วตอนนี้กำลังแท่งช่อตาออกมาให้เห็นนะคะนี่ หลายๆคนอาจสิบ่ฮู้จักถั่วพุ่มฝักยาวแล้วก็อาจจะบ่เคยเห็นเลื่อนเบิ่งได้ในโปรไฟล์เด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็มีหลายคนเพิ่นสอบถามเข้ามาว่าสามารถปลูกได้ตลอดปีไหม ปลูกได้ตลอดปีพี่น้องจ๋าหลักฐานอยู่ตรงหน้าเลยนะคะปลูกตอนนี้ก็ออกดอกตอนนี้เนี่ย ปลูกช่วงนี้ก็ออกดอกช่วงนี้พี่น้องจ๋า ถ้าเป็นทั่วปีจะออกดอกออกหน่วยปีละเทื่อก็คือ หน้าฤดูเกี่ยวข้าวเพิ่นจะออกดอกออกหน่วยนะคะแต่ว่าถ้าถั่วพุ่มฝักยาวพันธุ์ไร้ค้างของทางสวนนี่ล่ะนี่ปลูกได้ตลอดปีนะคะนี่เป็นถั่วพุ่มฝักยาวนะคะอันนี้เราปลูกใส่ในถุงปลูกนะคะขนาดสิบคูณยี่สิบ ด้านนั่นจะเป็นถั่วพี่น้องจ๋าถั่วลิสงลายเสือ ที่ปลูกใส่ในถุงปลูกเหมือนกันทดสอบทดลองว่าสิเป็นจังไดจะได้กินบ่นะ <laughs> อันนี้ก็คือซุ้มไม้เลื้อยนะคะซุ้มบวบ ปลูกบวบใส่พี่น้องจ๋าเป็นบวบยาว ตอนนี้เลื่อยไประโยงระย่างเต็มแล้วนะคะรอติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆด้านในนั้นก็จะเป็นอีกซุ้มนะคะ คึมๆแน่แสงอาจจะบ่พอข้างข้างในจะเป็นซุ้มใหญ่ ซุ้มเหล็กนะคะซุ้มเหล็กที่ทำมาจากเหล็กป้องอ้อย เฮ็ดเองพี่น้องจ๋าเสด็จพ่อเฮ็ดให้บุ้ยเสด็จพ่อ แล้วซุ้มนี่ก็จะเป็นซุ้มน้อยพี่น้องที่ล่ะเอาไว้ประดับนะคะเอาไว้เป็นจุดเช็คอินประจำสวนเป็น signature ของสวนเลยก็ว่าได้เบย และที่ห้อยระโยงระยางลงมานั่นเป็นผักปังพี่น้องจ๋าผักปังแดงเด้อ เป็นผักปังแดง นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องมาให้ดูทางด้านนี้นะคะหมุนสามร้อยหกสิบองศาด้านในนู้นแนมเข้าไปจะเป็นแปลงสวนสายลุงนะคะแปลงทั่ว ด้านนี้ก็จะเป็นซุ้มไม้เลื้อยที่ปลูกอัญชันนะคะ ตอนนี้อัญชันกำลังเลื้อยขึ้นไปพี่น้องจ้าอีกบ่โดนก็เต็มเทิงซุ้มเดี๋ยวก็สวยงามแล้ว ส่วนด้านนี้จะเป็นซุ้มของฟักแฟง ที่ปลูกฟักแฟงไปใส่นะคะ ที่ปลูกฟักแฟงใส่ ตอนนี้ฟักแฟงเก็บขายแล้วเหลืออยู่บ่กี่หน่วยที่เพิ่นกำลังออกหน่วยอีกนี่ พี่น้องเหลืออีกบ่กี่ลูกนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนเก็บไปแล้วสี่ห้าหน่วยนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่บ่ บ่กี่หน่วย ที่ปลูกนี่ปลูกใส่ในถุงปลูกเด้อพี่น้องจ๋านี่ ปลูกใส่ในถุงปลูกแสนดีขนาดสิบคูณยี่สิบนะคะเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อึ้นน้ำ ปลูกลงดินกะยากแน่พี่น้องจ๋าเพราะว่าน้ำมันแฉะมันหึมนะคะ สำหรับเช้านี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนเพียงคร่าวๆซ้ำนี้แล้วพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดใจกดติดตามไว้รับชมคลิปต่อไปจ้า